เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 7 กรกฎาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานจาก The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษกันก่อนกับเรื่องการเสริมทัพของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นการทำงานที่ล่าช้ามากๆ จนแฟนผีหลายคนบ่นกันยับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขาเข้าที่เพิ่งจะได้มาแค่มาริอุส กุนยาอีกดีลอย่างไบรอัน เอมเบอโมก็ช้าเป็นเต่าลากมาเป็นเดือนกว่าแล้วครับไหนจะเป็นนักเตะฝั่งขาออกที่ก็ยังขายใครไม่ได้สักคน ทั้งนี้ครับล่าสุดสื่อน้ำดีเจ้าดังกล่าวได้ออกมารายงานว่ารูเบน อาโมริมเริ่มรู้สึกไม่พอใจที่ทีมไม่สามารถปรับเปลี่ยนนักเตะได้ตามแผนที่วางกันไว้ตั้งแต่แรก ทั้งการขายและก็ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมแต่ไม่การปรับเปลี่ยนทีมให้เป็นไปตามที่เขาหวังเอาไว้นั้นต้องเสียเวลาที่ต้องมาจูนนักเตะกับแผนกันอีก หากว่าปล่อยให้ดีลมันลากยาวออกไปครับ และที่สำคัญเขาก็ได้แจ้งต่อบอร์ดไปแล้วว่าเขาต้องการนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อย 2-3 คน ก่อนที่บรรดานักเตะจะกลับมารายงานตัวซ้อมในวันที่ 7 หรือว่าก็คือวันนี้ แต่ทว่าสุดท้ายก็ได้มาแค่คนเดียวเท่านั้น ตรงนี้ก็ถือว่าเข้าใจรูเบน อาโมริมเลยนะครับ เพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาคงจะเห็นศักยภาพของนักเตะตัวเองหลายๆคนแล้ว ว่ามันไม่ดีพอจริงๆ แต่ทว่าทีมก็ยังทำงานกันช้า ปล่อยงานให้มันยากขึ้นกว่าเดิมซะอย่างนั้นเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอน ซานโชกับข่าวลือร่วมกับยูเวนตุสทีมดังของอิตาลีกันนะครับ ที่วันนี้นักข่าวฝั่งอิตาลีออกมาโหมข่าวแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับว่ายูเวนตุสใกล้ที่จะปิดดีลเจดอน ซานโชได้แล้ว และมันก็เหลือแค่การเจรจาอีกแค่บางส่วนเท่านั้น เริ่มกันที่นิโคโล ชีรานะครับที่ยืนยันว่าดีลของเจดอน ซานโชกับยูเวนตุสจะจบภายในสัปดาห์นี้ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพยายามอย่างเต็มที่เลยครับที่จะบรรลุข้อตกลงนี้ให้ได้ ในขณะที่มิเกเล่ เดบราซิสอีกหนึ่งสายข่าวที่เคยทำงานร่วมกับจาลูกา ดิมาซิโอนะครับก็ได้เผยมาว่ายูเวนตุสมีความหวังอย่างมากในตัวของเจดอน ซานโชและพวกเขาก็มั่นใจว่าเกือบจะจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับนักเตะได้แล้วครับโดยที่ตอนนี้เหลือรายละเอียดอีกเพียงเล็กน้อยที่จะต้องมีการเจรจากันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งก็คาดว่าไม่วันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันอังคารที่ยูเวนตุสจะมีการติดต่อหานักเตะและก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งด้วย นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่ายูเวนตุสนะได้บรรลุข้อตกลงมูลค่า 25 ล้านยูโรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับก็คือทีมผีแดงของเราจะได้ในส่วนของออปชั่นอีกราวๆ 6 ล้านยูโร รวมเป็น 31 ล้านยูโร หรือว่าตกประมาณ 26 ล้านปอนด์สำหรับดีลของเจดอน ซานโชซึ่งก็ถือว่าเกินคาดนะครับเพราะว่าไหนจะได้จากค่าปรับที่เชลซียอมจ่ายมาอีกราวๆ 5 ล้านปอนด์แล้วอีก 1 ก้อนด้วย มากันที่อัปเดตข่าวความเชื่อมโยงระหว่างวิกตอร์ โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งวัย 26 ปีของนาโปลีครับที่เจ้าตัวเนี่ยยังคงถูกจับโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับทางบูชีลาบาที่ตามติดสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้มาโดยตลอดได้กล่าวไว้ในพอดแคสต์ของเขาว่าวิกตอร์ โอซิมเฮนนั้นเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆในตำแหน่งกองหน้าของรูเบน อาโมริมมากกว่าจะเป็นวิกตอร์ ยูเคเรสที่ตอนนี้ใกล้จะตกลงกับอาร์เซนอลแล้วเสียอีกครับซึ่งเขาก็ยืนยันว่าตัวเลือกแรกๆของรูเบน อาโมริมไม่ใช่วิกตอร์ ยูเคเรสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการย้ายทีมของโอซิมเฮนไปตั้งแต่ตอนที่ตลาดยังไม่เปิดด้วยซ้ำแต่ก็รวมถึงวิกตอร์ ยูเคเรสด้วยเช่นกันที่แมนยูไนเต็ดมีการสอบถามซึ่งนี่ก็คือกองหน้าเบอร์ 1 และก็ 2 ที่รูเบน อาโมริมอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมมากที่สุดครับและในตอนนี้ครับวิกตอร์ โอซิมเฮนเองก็รับทราบแล้วว่าเขาน่ะเป็นตัวเลือกแรกๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ด้วยการที่ข้อเรียกร้องส่วนตัวโอซิมเฮนยังดูห่างไกลจากที่ทีมผีแดงของเราสามารถจ่ายไหวทำให้การเจรจายังไม่มีความคืบหน้าและก็อาจจะลากยาวไปจนถึงช่วงท้ายตลาดอีกครั้งแต่ทั้งนี้ครับทางบูชีลาบาก็มั่นใจว่าวิกตอร์ โอซิมเฮนจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องกลับไปเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนช่วงท้ายตลาดรอบก่อนอีกแล้วที่สุดท้ายทำได้แค่ย้ายไปเล่นกับกาลาตาซารายแบบยืมตัวและถึงแม้ว่าการย้ายไปที่ตุรกีนั้นจะเป็นหนึ่งในซีซั่นที่เขามีผลงานยอดเยี่ยมมากๆก็ตามครับ ยังอยู่กับรายงานจากฝั่งอิตาลีนะครับมากันที่เรื่องราวของแอนโทนีที่ก็เป็นนักเตะอีกคนที่กำลังหาทางย้ายจากสโมสร โดยที่ล่าสุดนะครับทางตูโต้สปอร์ตสื่อของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าสโมสรอิตาลีที่สนใจจะเซ็นสัญญากับแอนโทนีได้รับแจ้งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่าทีมผีแดงของเราเนี่ยจะยอมที่จะลดราคาค่าตัวของแอนโทนีจากที่ตั้งไว้ตอนแรก 40 ล้านยูโร ลงมาเหลือราวๆ 35 ล้านยูโรหรือว่าตกประมาณ 30 ล้านปอนด์ครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางสโมสรในอิตาลีที่มีการติดต่อสอบถามเข้ามาบ้างแล้วโดยเฉพาะโคโมครับที่มีการพูดคุยกับนักเตะไปแล้วด้วยอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เรอัลเบติสทีมในสเปนยังเป็นจุดหมายปลายทางลำดับแรกๆของนักเตะที่อยากจะย้ายไปเล่นด้วย มาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมนะครับที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซยในฝรั่งเศสดูล่าสุดครับวันนี้มีรายงานจากทางฟุตแมร์กาโตสื่อแดนน้ำหอมได้ออกมารายงานว่าสโมสรอัลอาลีทีมจากซาอุดิอาระเบียได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาประมาณ 60 ล้านปอนด์ให้โอลิมปิกมาร์เซยพิจารณาปล่อยกองหน้าวัย 23 ปีรายนี้ออกจากทีมครับหลังจากที่ทีมผีแดงของเราน่ะปล่อยให้กับมาร์เซยเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนในราคาราวๆ 36 ล้านยูโรซึ่งในที่นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ใส่เงื่อนไขรับส่วนแบ่งกำไรจากการขายครั้งต่อไปไว้ที่ประมาณ 50% และหากว่าท้ายสุดโอลิมปิกมาร์เซยตัดสินใจขายเมสันกรีนวูดตามที่ข่าวลือออกมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้ส่วนแบ่งประมาณ 18 ล้านยูโรจากดีลนี้ครับแต่เมื่อลองพิจารณาดูจากหลายๆองค์ประกอบก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับที่มาร์เซยจะปล่อยนักเตะตัวหลักของพวกเขาออกไปในราคานี้และที่สำคัญไปกว่านั้นครับก็คือโอลิมปิกมาร์เซยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่อย่างใดด้วยดูแล้วพวกส่วนแบ่งจากพวกอดีตนักเตะอย่างแอนโทนี อีลังกาที่กำลังจะย้ายไปนิวคาสเซิลหรือแม้แต่อาบาโร ฟาร์นันเดสที่กำลังจะไปเรอัลมาดริดดูมีลุ้นมากกว่าเยอะเลยครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของควนมาต้าอดีตแนวรุกขวัญใจแฟนผีครับที่ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรถึงสิ่งที่เขาคาดหวังต่อทีมชุดนี้ของรูเบน อาโมริมที่จะสามารถกลับมาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งในซีซั่นที่กำลังจะเริ่มหลังปีก่อนผลงานสุดเลวร้ายแถมก็ยังพลาดท่าในเกมนัดชิงยูโรปาต่อสเปอร์ไปอย่างน่าเสียดายอีกด้วยโดยต่อเรื่องนี้ครับควนมาต้าได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนอื่นเลยผมหวังว่าทุกคนจะเล่นได้ดีขึ้นในซีซั่นนี้และทุกคนสามารถนำสโมสรกลับไปสู่จุดที่ควรอยู่ได้อีกครั้งซึ่งผมก็เชื่อมั่นในตัวทุกคนนะแน่นอนว่าในซีซั่นที่แล้วเป็นซีซั่นที่ยากลำบากมากและผมก็เชื่อว่าทุกคนต่างตื่นเต้นกันมากกับนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกซึ่งผมรับชมจากออสเตรเลียด้วยความต่างของเวลาและแน่นอนว่าผมก็เศร้าไม่แพ้กันกับผลการแข่งขันในเกมนัดนั้นแต่ผมคิดและก็หวังจริงๆว่าในซีซั่นหน้าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นผมคิดว่าทีมชุดนี้คือทีมที่ดีมากและผมก็เข้าใจว่าเราเพิ่งจะได้โค้ชคนนี้เข้ามายังไม่ถึง1ปีเต็มดังนั้นผมหวังว่าเขาจะโชคดีกับซีซั่นนี้ของทีมเขายังดูหนุ่มเขามีความปรารถนาที่แรงกล้าและก็ความมุ่งมั่นอีกด้วยและผมก็หวังว่าเขาจะทำได้ดีมากๆซึ่งเราทุกคนที่เป็นแฟนบอลจะคอยเอาใจช่วยเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับควนมาต้าได้ให้สัมภาษณ์ต่อโดยได้พูดถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เลือกอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหลังได้รับความสนใจอย่างหนักจากทางอัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบียที่มาพร้อมกับข้อเสนอระดับมหาศาลทั้งนี้ครับมาต้าก็เชื่อว่าบรูโน่ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะในเวลานี้สโมสรยังต้องการคุณภาพของเขาและก็หวังว่าในปีนี้ครับจะเป็นปีที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งและเขาก็จะคอยเอาใจช่วยเพื่อนคนนี้อยู่เสมอด้วยครับโดยต่อเรื่องนี้ควนมาต้าได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมค่อนข้างจะสนิทกับบรูโน่เป็นอย่างมากเราพูดคุยกันเยอะมากด้วยและคุณรู้ไหมว่าผมนะพยายามที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอเมื่อคุณชนะและทุกอย่างเป็นไปด้วยดีมันเป็นเรื่องง่ายที่จะอยู่เคียงข้างเขาแต่หากว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดีผมก็จะพยายามที่จะอยู่เคียงข้างเขาเช่นเดิม ดังนั้นผมจึงหวังจริงๆว่าในซีซั่นหน้าเขาจะยิงได้สัก 40 ประตู แอสซิสต์อีกสัก 40 ครั้งและก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกได้บ้างและเขาสามารถทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ต่อไปได้เพราะผมคิดว่าเขามีส่วนสำคัญต่อทั้งปัจจุบันและก็อนาคตของสโมสรอย่างที่สุดเลย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 กรกฎาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ